ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยผาเที่ยวตอนนี้ผมมาที่ดานบ้านแหลมนะครับเป็นที่รับฝากรถนะครับตรงนี้กว้างพอสมควรและรถที่มาจอดน่าจะเป็นรถที่ข้ามไปวัดกันทั้งนั้น วัดดวงนะถ้าจอดรถที่นี่วันละ40บาทกาเดินทงมาทางนี้มาด้วยกัน5คนครับสายวัดดวงเนี่ยที่จอดรถที่ล่มก็ยึดใบหมดเลยเลยไม่มีที่จอดรถรถน้ำรถน้ำตลาดมันใช้น้ำ ากาต้องใช้พาสปอร์ตเท่านั้นนักท่องเที่ยวอันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถอีกชั้นหนึ่งเลยหรอน่าจะมีอีกชั้นหนึ่งเก็บอีกชั้นหนึ่งข้ามแดน,แน,แนด้านน่าจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่มวนหาที่นั่งรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะไปถ่าย้ ไม่ใช่ตรงนี้ด่านอยู่ตรงนี้ที่รถเข้ามานี่